สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อดีตที่ผ่านมาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ห้า ไม้เท้า ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่สเตรนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันเอง โดดเด่นในชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อืม มันมีปัญหาในความสัมพันธ์อยู่ตรงนั้นจริงๆ ปัญหาตรงนั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ ที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขาเหนื่อยมากๆ มันเป็นปัญหาที่คอยบั่นทอนความสัมพันธ์ของคุณ ซึ่งปัญหานั้นไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้เกิดจากคุณ คุณทั้งคู่อะสองคนไม่ใช่ แต่มันเกิดจากคนรอบข้างของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องนะคะ ครอบครัวของแต่ละฝ่ายที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขานะคะ แต่คุณน่ะก็ยังพยายามนะ ยังอยากพยายามที่จะพิสูจน์ ยังอยากพยายามที่จะแบบ จับมือกันไปให้แน่นนะคะ เออ แต่มันก็เหนื่อยมากเหลือเกิน จนบางครั้งบางทีมันมีใครคนใดคนหนึ่งที่อยากจะปล่อยมือ อยากจะหันหลังให้ รู้สึกว่ามันลำบากเหลือเกิน รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินกับ กับความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ทำไม ทำไมการที่เรารักกันน่ะ มันถึงได้ยากลำบาก มันถึงได้เหนื่อย มันถึงได้ ได้ทุกข์แบบนี้ ได้แบบ ต้องอะไรมากมายขนาดนี้อ่ะ ทำไมมันถึงยากขนาดนี้ เออ ประมาณเนี้ยนะคะ อืม มัน มันมี energy ของคนที่ ไม่เห็นด้วย มันมี energy ของคนที่อยากจะหันหลังให้ มันมี energy ของคนที่ยังอยากที่จะสู้ต่อ นะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสกิปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สองเหรียญค่ะ อ่า The High Priestess นะคะ อัศวินถือถ้วยและเป็นไพ่แปดดาบค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาววันจันทร์ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่า ยังนะ ยัง ยัง ยังพยายามต่อ ยังไม่ไปไหน ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะมี ไม่ ไม่ใช่แค่ตัวคุณนะ จะ จะเป็นตัวคุณหรือว่าจะเป็นตัวคนรักของคุณก็ตามที่ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มัน มันมองไม่เห็นอนาคตเลย แต่ก็ยังอยากที่จะประคับประคองต่อ ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ในชีวิต ยังอยากที่จะไปต่อ ยังอยากที่จะพิสูจน์ต่อ ถึงแม้ว่ามันจะหนทางข้างหน้าไม่รู้เลยค่ะว่า ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งไหม จะมีคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแบบไหน เราจะเหนื่อยกันมากขนาดไหน แต่ก็ยังอยากที่จะประคับประคองอยู่ ยังอยากที่จะต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหานี้ไป ไม่รู้สึกว่าตัวคุณและตัวเขาน่าจะ น่าจะคอยเป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะ มาดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักของคุณนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่ หก ไพ่หกดาบ ไพ่แปดถ้วย และเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณอาจจะคุยกับคนรักของคุณที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณนะยังอยากจะไปต่อ ยังอยากที่จะประคับประคอง ถึงแม้ว่าคุณรู้ละค่ะว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ของคุณและเขาอะมันอาจจะไม่ถูกเห็นด้วย มันอาจจะดูอึมครึม มันอาจจะมองไม่เห็นอนาคต คุณรู้ว่ามันมีปัญหาตลอดเวลา แล้วอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้สบายกาย ไม่ได้สบายใจ แต่คุณก็ยังอยากที่จะ ประคองต่อไป ยังอยากที่จะได้รับโอกาสนั้นจากเขา ยังอยากจะให้เขาให้โอกาส คุณได้พิสูจน์ตัวเอง ยังอยากที่จะมีปาฏิหาริย์ให้เราทั้งคู่ได้จับมือไปด้วยกันฝ่าฟันปัญหานี้ไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ คือซึ่งคุณมีความหวังมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของ คนรักของคุณกันนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ดาบ หมายรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ เก้าไม้เท้า Hermit ค่ะ และเป็นไพ่ The World นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนรักของคุณคนที่คุณคิดถึงเขาเหนื่อยแหละ เขาเหนื่อยเขาอยากพัก เขารู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยมาก เหนื่อย เหนื่อยกับปัญหา เหนื่อยกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันอีลุงตุงนัง ปัญหาเดิม ปัญหาเก่าก็ยังแก้ไม่หาย ปัญหาใหม่ก็เข้ามาทุกทีทุกที นะคะ เขารู้สึกว่า เขา เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณนะ เขาไม่ได้อยากจะไปไหน เขายังอยากสู้ต่อเหมือนกัน แต่ เขาขอพักแป๊บหนึ่งได้ไหม เออ เขาขออยู่นิ่งๆแป๊บหนึ่งได้ไหม ขอฮีลใจตัวเองก่อนได้ไหม อืม เหมือนกับ เหมือนกับขอพักร้อนแป๊บหนึ่งอะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้อยากจะจากคุณไปนะ แต่ว่าเขาอยากจะพักปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไว้แป๊บหนึ่งก่อน เอ่อ อยากจะพับปัญหาต่างๆไว้ แล้วก็ ทำตามใจฝันก่อน หมายถึงว่าอาจจะไปโฟกัสเรื่องงาน เรื่องนู่นเรื่องนี่ก่อน เรื่องความสัมพันธ์เอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งคุย ปัญหาเยอะ เอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งคุย อย่าเพิ่งคุยปัญหานี้ เราคุยเรื่องอื่นได้ไหม ที่ไม่ใช่เรื่องปัญหานี้ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนเขาอยากจะพักผ่อนนะคะ อืม ประมาณเนี้ยเนาะ แต่เขาไม่ได้มีความคิดที่จะ ที่จะจากคุณไปนะ อืม นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขานะคะ สามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู กับคนรักของคุณจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าเอาคำมันคืออนาคตเนาะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ The Star Empress และเป็นไพ่ The Hierophant ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่า ตัวคุณและตัวเขาจะมีความหวังด้วยกันต่อ ยังไงก็แล้วแต่คุณและเขาจะพยายามสร้างโอกาสดีๆให้แก่กันและกัน พยายามที่จะสร้าง energy บวกดีๆให้แก่กันและกัน พยายามที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ เพราะว่า มันรู้สึกว่าคุณทั้งคู่พยายามสร้างความหวังในความสัมพันธ์ ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ นะคะ พยายามที่จะเป็นกำลังใจให้แก่กัน เป็น energy บวกให้แก่กันนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้คู่กันนะให้ได้อยู่ด้วยกันนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรือว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ คุณก็พร้อมที่จะจับมือกันและกันแน่นนะคะ ตรงนี้นะ เพียงแต่ว่าช่วงเวลาเนี้ย ช่วงเดือนสิงหาคมนี้มันอาจจะทุกข์หน่อย มันอาจจะทรหด มันอาจจะแบบประเดประดังปัญหาต่างๆ ประเดประดังเข้ามามากกว่าที่ผ่านมา แต่ถ้าหากว่ามันผ่านไปได้ ท้องฟ้ามันสดใสนะคะ ฟ้าหลังฝนนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Chariot นะคะ แปด เหรียญ สี่ไม้เท้า และเก้าถ้วย ไพ่บอกว่าเข้มแข็งค่ะ เข้มแข็งนะคะ มีพลัง นะคะ แข็งแรงทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจ สู้ๆนะคะ ไพ่บอกว่าให้สู้ๆเลยนะคะ ทำต่อไป ทำดีแล้ว ทำต่อไป พยายามต่อไปนะคะ ความพยายามไม่ทรยศ นะคะ ไม่ ไม่มีทางทรยศนะคะ กับ คนที่รู้จักที่จะพยายาม ดังนั้นนะคะ มันจะสำเร็จได้อยู่ที่คุณและเขา ความรักเป็นเรื่องของคนสองคน ดังนั้นคุณและเขาอยากให้มันเป็นแบบไหน มองเป้าหมายให้มันเป็นจุดจุดเดียวกัน แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะคะ ไพ่บอกว่าความมั่นคงนะคะ ความรักความมั่นคง ความสุขความสมหวังมันอยู่ข้างหน้า ขอแค่อย่าละความพยายาม อย่าละพลังกายพลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน ทำต่อไปสู้ต่อไป นะคะ ไม่เป็นกำลังใจให้อีกคนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้แหละนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไปให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ